เราอยู่กันที่กาญจนบุรีค่ะ แพผ่านไปแพนี่คือโจะโจะมากทุกคน น่าเล่นมากเลยอะ ออสเตรเลียนะคะ อันนี้
ปาม
ว้าวอุ้ยอันนี้คือชิ้นหนามาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่กาญจนบุรีค่ะ เออ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาทริปกับครอบครัวคุณโอ๊กนะคะ แล้วเราก็จะไปตะลุยกินร้านอาหารเด็ดพาเที่ยวกันแบบจุกๆเลยนะคะ คลิปนี้น่าจะลงช่วงปีใหม่พอดี ก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขับรถกันอย่างปลอดภัย เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะจ๊ะนี่นะคะ ทางเข้าบ้านเรานะคะ
ไม่ใช่ครับผมอยู่นู่นครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ไง
เออ
ทางเข้าก็คือปังมาก
อุ๊ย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 
อุ้ย อุ้ย ลุ้น
ลุ้นลุ้น
ลุ้นว่าจะตรงปกหรือเปล่าคะคุณโอ๊ค
โอ้โหแต่ว่าทางเข้าก็อย่างเดียวก็ปังแล้วนะ
ทางเข้าก็คือน่ากลัวหนึ่ง ว้าว
อือหือ
นี่นะคะ บ้านที่เราอยู่นะคะ ก็จะมีหลังนี้แล้วก็อีกหลังหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวก่อนนะคะ พาทัวร์ก่อนเลยจ้ะ มาถึง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็โต๊ะอาหาร เออ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องซักผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำเล็กๆ ฝั่งนี้จะมีครัวอีกนะคะ เป็นครัวไทย โอ้ my god เครื่องครัวก็คือเยอะมาก ถูกใจคุณโอ๊กแน่นอน เดินออกมานะคะ นี่ก็จะมีเป็นบาร์นะคะ แล้วก็สระน้ำค่ะ โอ้ยสวยจังเลยอะเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีสองห้องนอนนี่ค่ะ หนึ่งห้องนอนอยู่ตรงนี้ ต่อมานะคะ น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่นะตรงเนี้ย แล้วก็มี walk-in closet ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องอาบน้ำ มาดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีบาร์ แล้วก็มีโต๊ะพูลค่ะ ถูกใจไหมคะ
บ้านใหญ่มากเดินจนเหนื่อยอ่ะมีสองหลังอ่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะ มองไปก็จะเห็นวิวเลย แม่น้ำ ปังมากนะคะ ในนี้ก็จะมีห้องฟิตเนสด้วย แล้วก็มีเตียงนอนของเราเองนะคะ
กับเตียง
คุณโอ๊ค erotic ปะเนี่ย ดู erotic เล็ก
อ๋อนี่ไง
ๆ พามาดูห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะมีอ่างน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ เลิศเลิศปังปัง อ่ะโอเค เดี๋ยวขอพักผ่อนนิดนึงนะคะ แล้วมาดูกันว่าตอนเย็นเราทำอะไร วันนี้มีเมนูเด็ดตอนเย็นอีกจ้า นี่นะคะ เราก็มาถึงตลาดอะไรสักตลาดนะคะ คุณโอ๊คตลาดอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้มันเป็นสะพานแม่น้ำแคว
แคว
แควโอเค
ร้อนเลยค่ะ น่ากินมาก นี่นะคะ สะพานอันเรื่องลือนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว วิธีการเดินก็จะยากๆนิดนึง คุณโอ๊คคะตอนนี้เราอยู่สะพานข้ามแม่น้ำ
แควเฮ้ยแควแควแคว
<laughs> ทำไมมันยากยังไหนอะฮะ ซึ่งข้างๆสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ก็จะมีวัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ที่เด็ดก็คือ ร้านอาหารตรงนั้นคนเยอะมาก เหมือนน่าจะน่ากิน ป้ายเขาเขียนจารึกเอาไว้นะคะเออไปเลยมาพิพิธภัณฑ์นะคะ Dead Railway Museum and Research Center นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่ที่เขาบอกว่าญี่ปุ่นไปบุกประเทศไหนในเอเชียบ้างนะคะ นี่มีทั้งจีนฮ่องกง เวียดนาม เห็นไหม พอดีข้างในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ แต่เดี๋ยวจะแปะรูปด้านในที่ search มาจากเน็ตให้ทุกคนนะคะ แปะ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 สำหรับที่นี่นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปนิ่งได้แต่ว่าห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ ซึ่งทำว่าใครที่มากาญจนบุรีนะคะ ก็ควรจะมาดูนิดนึงนะคะ Dead Railway Museum นะคะ เพราะว่าได้แบบความรู้ทางประวัติศาสตร์เยอะมาก แล้วก็ได้รู้ถึงเรื่องสงครามเยอะจริง ๆ นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรเอ่ย
ร้านอาหารไทยเสรีครับผมร้านนี้เพื่อนแม่เป็นคนกาญจนบุรีเขาแนะนำเลยว่าร้านนี้อร่อย
ใช่ ซึ่งร้านนี้นะคะจะเปิดในโรงแรม เป็นโรงแรมสมัยก่อน ชื่อโรงแรมเสรีไทยนะคะ เมื่อกี้คุณแม่บอกมา ไทยเสรี
อันนี้ก็จะไปเสรีไทยให้ได้เลยคุณเป็นอะไรกับเสรีไทยครับผม
นี่นะคะ อาหารก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็จะมีเมนูแนะนำด้านหลัง ซึ่งจะเป็นต้มยำปลายี่สก ปลายี่สกทอดกระเทียม ซึ่งปลายี่สกเนี่ยก็คือเป็นปลาคล้ายๆสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เออ อันนี้นะคะก็คือไก่ต้มน้ำปลาที่นี่ก็คือแปลกหนึ่ง ไม่เคยเจอไก่ต้มน้ำปลาแบบนี้ นี่นะคะปลายี่สก ที่นี่เห็ดโคนก็คืออร่อยมาก กิจกรรมยามว่างของคุณโอ๊คนะคะ ก็คือเล่นพูลกันนะจ๊ะ
เล่นกับใครครับ
ยามเย็นนะคะ ก็จะมีแพผ่านไปแพนี่คือโจะโจะมากทุกคน น่าเล่นมากเลยอะ
กล้าเล่นไหมล่ะ
ไม่กล้า
อยู่อ่ะกล้าป่ะ
กล้ากล้ากล้า อย่างเงี้ยกล้า ตรงนู้นนะคะ เขาก็จะมีเป็นโซฟาให้นั่งเล่นด้วยนะ ตรงนู้น นี่
มันจะเริ่มจะร้อนเกินไปนิดนึงแล้วนะ
อู้
เรามาลงออสเตรเลียด้วยเลย
ออสเตรเลียนะคะ อันนี้
ฟาร์ม
ว้าวอุ้ยอันนี้คือชิ้นหนามาก
โอ้นี่ดูสิ
อุ้ยสีแบบ
ชม
สับมากชมพู โอ้ ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าตอนนี้จากวิวสวยๆเมื่อกี้ ตอนนี้ก็คือ เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่เห็นอะไรเลยเนาะ เราก็จะนั่งกินกันแบบบุฟเฟ่
อืม
ตักกันไปตักกันมา
อืม เป็นไง
เล่นโมโนโพลีก่อนนอนนะคะคุณโอ๊ค
แน่นอนครับผมบ้านผมชอบเกมเศรษฐีมากครับ
ฮัลโหล good morning นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือตื่นแล้วค่ะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว อยากให้ดูวิวว่าแบบวิวสวยจริงๆนะคะ ตอนนี้ เออ เห็นแม่น้ำไหมเดี๋ยวเราจะเดินไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณโอ๊คตรงนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Lake View Restaurant นะคะ มากินข้าวริมน้ำกันค่ะ อามาเดี๋ยวจะพาไปดูสปอตถ่ายรูปของร้านนี้นะคะ ว่าทำไมถึงเป็นร้านฮอตฮิตของที่นี่นะจ๊ะ นี่เขาก็จะมีโต๊ะอย่างนี้ชุดแทบเหมาะมากนะคะ ในการนั่งโต๊ะแบบนี้นะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบโซนที่มันเป็นหญ้าๆให้มาถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวจะแปะรูปที่ถ่ายได้ไว้ตรงนี้จ้า อาหารของพวกเราก็คือจัดเต็มมากเพราะว่าหิวสุดๆ อร่อยไหมคะคุณโอ๊ค
อร่อย คือรอนานแต่ก็คือโชคดี
ที่อร่อย
คืออร่อย เหลืออร่อยเพราะรอนานนะ <laughs> พ่อบอก
ราคาที่นี่นะคะก็ค่อนข้าง reasonable มากเลยนะคะ มีเป็น พันเก้าร้อยสี่สิบ ทั้งแบบข้าวและกาแฟแบบเต็มโต๊ะ โอเคสำหรับร้าน Lake View นะคะ อาหารก็คือรสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะคะ แต่ว่ารอ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็เลยบอกเลยว่าอาหารประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อจ้า อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะจ๊ะ ซึ่งก็สามารถมาจอดถ่ายรูปกันได้เนาะถนนคนไม่ค่อยเยอะด้วยนะ ดูดิ สวยมาก
One hour later.
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันจ้า ล่องแม่น้ำแควนะคะ ไปชมวิวกันเลยจ้า นี่นะคะ เราก็จะขึ้นเรือที่แบบอยู่ท่าใกล้ๆบ้านเลยนะคะ เรือน่ารักมาก <laughs> ชิลมาก เรือเครื่องแบบไม่มีเสียงเลยนะคะ เสียงเครื่องเบามาก เราก็เลยลืมเอาลำโพงมาเปิดเพลงกันฟัง <laughs> ชิลไหมคะคุณโอ๊ค
ชิลมากครับผมอากาศดีมาก
ชิลเนาะเขาเล่นอย่างเงี้ย
จริง โอ้ยกระโดดเลย
เออ น่าเล่นจังเลยอ่ะ คุณโอ๊ควันนี้ทำนำเสนอเมนูอะไรคะ
กะเพราผสมครับ
โอ้กะเพราไส้กรอกเหรอ
กะเพราผสม
ใกล้เสร็จยังคะเชฟ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วเหลือกี่อย่างคะ
เหลือ เนี่ย
มีเนื้ออีกนะคะ เนื้อออสเตรเลีย
ใช่ครับ อันนี้ครับผมเห็ดโคนผัดพริกเบคอน
อู้ น่ากินมาก
เห็ดโคนนี่เป็นของแบบประจำจังหวัดเลยนะกาญจนบุรีเพราะว่า
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
เห็ดโคนกับปลาไอ้นี่ไงปลายี่สก
อ่า
สองอย่างเนี้ย
อ่าโอเค ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวราชบุรีกันต่อค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปราชบุรีกับหัวหินนะคะ กับครอบครัวนะคะ ก็ต้องรอดูคลิปหน้านะคะ วันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย